พระเจ้าทรงประทาน พระเจ้าเอาไปเสีย สาธุการแด่พระเจ้า ข้าพเจ้าอยากจะอธิษฐาน ขอพระเจ้าผู้ทรงสถิตในสวรรค์อีกครั้งหนึ่ง พระเจ้าทรงประทานชีวิตแก่เราทั้งหลาย พระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งเป็นเจ้าของทุกสิ่ง รวมกับชีวิตของเราทุกคนด้วย เวลานี้ข้าพงท่านหลายขอบคุณพระองค์สำหรับการจากไปของผู้รับใช้ของพระองค์ ทำให้ข้าพงท่านหลายได้มีโอกาสที่จะได้รำลึกถึงความจริงของชีวิตของเรา ผ่านผู้รับใช้ของพระเจ้า ที่เหมือนปังพระวจนะ 5 วัน 4 คืนที่ผ่านมา และขอความจริงของพระเจ้า เป็นความสว่างส่องแสงต่อชีวิตของเรา ทำให้เราได้รู้จักความหมายของชีวิตนั้น ทุกสิ่งมาจากพระเจ้า มีวาระทุกสิ่งสำหรับพระองค์ มีวาระทุกสิ่งสำหรับมนุษย์ มีเวลาเกิดก็มีเวลาตาย มีเวลาปลูกก็มีเวลาถอนออก แต่เหตุการณ์ทั้งสิ้นจะทำให้ผู้ที่วางใจในพระเจ้า จะสำนึกถึงความจริงสัจจะทั้งสิ้นที่พระเจ้ากล่าวไว้ พิธีไว้อาลัยนี้ ข้าพงท่านหลายมอบไว้กับพระองค์เจ้าเท่านั้น ข้าพเจ้าจะอธิษฐานเผื่อญาติพี่น้องทุกคนที่กำลังโศกเศร้าอยู่ และพระเจ้าจะเช็ดน้ำตาทุกหยดของท่านออก พระเจ้าจะอวยพรผู้รับใช้ของพระเจ้า ลูกหลานของผู้รับใช้พระเจ้า มั่นคงอยู่ในชีวิตที่เหลือเขานั้น เขาจะปฏิบัติพระเจ้า จะอยู่ใต้ร่มพระคุณของพระองค์ พระบิดาเจ้า เราขอเวลาสุดท้ายนี้เป็นของพระองค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจะเล้าโลมจิตใจของเรา และนำทุกวินาทีที่เราทำนั้น อยู่ในพระทัยของพระเจ้า เราอธิษฐานกราบทูลโดยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ ผมไม่อยากให้เป็นพิธีนะครับ ผมอยากให้เป็นพิสูจน์ว่า ผ่านพิธีนี้ ผ่านการไว้อาลัยครั้งนี้ เราได้รับแสงสว่างอะไรจากพระเจ้า พระเจ้าบอกว่า ผู้รับใช้ของพระเจ้า ผู้ที่โปรดปราน พระองค์รับไปแล้ว อยู่ในสวรรค์ อยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้า ท่านเชื่ออย่างนั้นไหม
อาเมน
และพระเจ้าทรงรักเราทุกคน ทรงสร้างชีวิตของเรา และทุกคนที่เชื่อวางใจในพระเจ้า ถึงแม้เขาตายแล้ว ยังจะมีชีวิตอีก ท่านเชื่ออย่างนั้นไหม
อาเมน
พระองค์ทรงเป็นหนทาง พระองค์ทรงเป็นความจริง พระองค์ทรงเป็นชีวิต นอกจากพระองค์แล้ว ไม่มีใครสามารถไปถึงพระบิดาได้ ท่านเชื่ออย่างนั้นไหม
อาเมน
เราเป็นเหตุให้ทุกคนเป็นขึ้นมา และมีชีวิต ผู้ที่วางใจในวันนั้น อาจารย์จรัญ ถึงแม้เขาตายแล้ว ยังจะมีชีวิต ท่านเชื่ออย่างนั้นไหม และทุกคนที่เชื่อวางใจในพระเจ้า จะไม่มีความตายอีกเลย เพราะเขาจะมีชีวิตนิรันดร์ ท่านเชื่ออย่างนั้นไหม
อาเมน
อาเมน พี่น้องครับ พระเจ้าตอบว่า ทุกคนที่อยู่ในชีวิตนี้จะเป็นชั่วคราวเท่านั้น แต่ว่าผู้ล่วงลับไปก่อนเรานั้น คือผู้รับใช้ที่เรารัก แต่ว่าวันนี้เราต้องเฉลิมฉลองการที่ท่านได้ไปอยู่ที่บ้านถาวรของพระเจ้า พวกเราซึ่งยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ จำเป็นต้องทำหน้าที่ แต่การที่สรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้าจะคงอยู่ในตลอดพิธีที่ต่อไป เพราะว่าพระเจ้าทรงสร้างเราด้วยผงขี้ดิน ซึ่งเป็นผงขี้ดินจะกลับเป็นผงขี้ดิน ซึ่งเป็นเถ้าจะกลับเป็นเถ้า ซึ่งเป็นธุลีจะกลับเป็นธุลี มีวาระทุกสิ่งที่สวยงาม พระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งตามวาระที่สวยงาม มีเวลาปลูก ก็มีเวลาถอน วันตาย ดีกว่า วันเกิด ไม่ว่าอยู่ในโลกนี้เราจะมีชื่อเสียงเกียรติยศขนาดไหนทำงานยิ่งใหญ่หรือต่ำต้อย ทุกสิ่งมีวาระ ทุกสิ่งจะล่วงเลยไป ขอบคุณพระเจ้า ผมคิดเองจะกลับสู่แผ่นดินที่พระเจ้าทรงสร้าง แต่วิญญาณจิตผู้ที่วางใจในพระเจ้า จะมาอยู่กับพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์อยู่ สาธุการแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา พี่น้องให้เราโตเพื่อถวายแก่พระเจ้าในเวลานี้ เพราะว่าเราเป็นผู้ที่มีความหวังว่าเราจะเจอกันในสวรรค์ที่ถาวรกับอาจารย์จรัญอีกครั้งหนึ่ง เพราะพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมที่ไว้ สำหรับผู้ที่เชื่อวางใจ ท่านเชื่ออย่างนั้นไหม
อาเมน
มีศรัทธา อันงดงามเหลือ
นักหนา
ถ้าเราเชื่อ
จึงจะเห็นและแก่ตา
ลำดับแรกขอ
พระบิดา
ศิษยาภิบาลศาสนจารย์
ทุกเวลา ผู้ที่นี้ยังเตรียมที่ไว้คอยเธอ ในเวลา
จากคริสตจักรต่างๆ
ไม่ช้านาน จะได้ไปถึงที่พักอันสำราญ
ถ้าผู้ที่ยังไม่ได้รับนะคะ เพราะว่าหลายคนได้รับไปแล้ว ผู้ที่ยังไม่ได้รับ รับของชำร่วย
จะได้ไปถึงที่พักอันสำราญ
เมื่อผู้รับใช้ ศิษยาภิบาลเสร็จแล้ว ต่อไปจะเป็นพี่น้อง
โมทนา
ไม่มีทุกข์มีแต่สุข
ชั่วกาลไป
เพราะได้อยู่กับพระเจ้าบนเมืองฟ้า ในเวลา
ต่อไปได้เลย
ไม่ช้านาน จะได้ไปถึงที่พักอันสำราญ ในเวลา ไม่ช้านาน
ขอพี่น้องกลับมานั่งที่เดิม
จะได้ไปถึงที่พัก
เดินแถวต่อกันเลยค่ะ ขอเชิญพี่น้องต่อเลยนะคะ รับดอกระหว่าง
สรรเสริญด้วยบทเพลงอันสำราญ เพื่อเป็นการสำแดงความกตัญญูแด่พระองค์เจ้าผู้ทรงพระชนม์อยู่ ในเวลาไม่ช้านาน จะได้ไปถึงที่พักอันสำราญ ในเวลาไม่ช้านาน จะได้ไปถึงที่พักอันสำราญ ที่สถานอันงดงามและงดงาม